คนเราจะรวยเนี่ยสามเรื่อง
มันไม่ฟุก
สามประการเท่านั้นไม่มีทางลัด
อ๋อค่ะ หนึ่ง
อันแรกเลยแน่นอนฮะคุณจะต้องเป็นคนขยันอดทน
ขยันอดทน
ถ้าคุณไม่ขยันไม่อดทนทำเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทำอะไรอยู่สักเดือน2เดือนก็ออก 2-3 เดือนก็ไม่ไหวแล้ว อันนี้ไม่มีทางเลย คุณไปดูจับกังสิแบกข้าวสารฉาบปูนเขาขยันเขาอดทน ไม่อดตายนี่มีกิน
เหนื่อยจนตายก็ไม่เจอนะ
แต่ไม่รวยจริงไหม
ขยันอดทนไม่อดตายแต่ไม่รวย
ถูกต้องอยากรวยใช่ไหม
ใช่
คือเข้าขั้นที่สองคุณกล้าเสี่ยง
ขยันอดทนเป็นข้อแรกข้อที่สองก็คือกล้าเสี่ยง
ใช่ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าคุณต้องรีสผมเชื่อว่าคนที่ฟังรายการนี้เข้าใจเรื่องที่ผมพูด
กล้าเสี่ยง
คุณกล้าเสี่ยง
อือฮึ
ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าคุณเล่นหุ้น สมมติว่าคุณทำธุรกิจซื้อขายที่ดิน สมมุติว่าคุณทำเรื่องรถยนต์ทำเรื่องทอผ้าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คุณขยันคุณอดทน แต่คุณคิดว่าโอ๊ยนี่อย่าไปขยายเลยนะในจังหวะ
ทำมันพอตัวนกน้อยทำรังแต่พอตัว
นะในจังหวะที่ดีคุณไม่กล้าที่จะไปเสี่ยง สมมติคุณเล่นการพนันคุณเล่นแล้วคุณได้